แก๊งคอลเซ็นเตอร์ชักจะลุกลามหนักครับ ล่าสุดนะ แม้แต่นายกอุ๊งอิ๊งนี่ก็ยังโดนเลย เขาบอกว่าโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างว่าเป็นผู้นำประเทศ หลอกให้โอนเงินบริจาค กล้าหาญชาญชัยจริงๆว่าแต่เขารู้เบอร์ของนายกได้ยังไง ทีนี้นายกอิ๊งเขาก็เตือนประชาชนครับ บอกว่าให้ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ บอกว่าโดนมาแล้วนะ มีการหลอกให้โอนเงินบริจาค มีการใช้ เอ ไอ เอาเสียงมาแบบว่าปลอมเสียง อ้างว่าเป็นผู้นำ แต่ก็ไหวตัวทันครับ สั่งให้ประเสริฐช่วยดูต่อ อุ๊งอิ๊งเขาก็ให้สัมภาษณ์ที่เมืองทองธานีนะ หลังจากที่มีการเปิดประชุมสัมมนาแล้วก็มอบนโยบายการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีนี้เธอก็พูดในงานว่าแม้แต่เธอนะที่เป็นนายกก็ยังโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์สวมรอยว่าเป็นผู้นำแบบว่าบางประเทศโทรมาหลอกให้เอาเงินบริจาคบริจาคเงิน เธอบอกว่าเขาสวมรอยได้เนียนมากเลยนะ มันเป็นเสียง เอ ไอ ซึ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยปกติที่เคยเจอจะเป็นแนวแบบว่าใช้เบอร์แปลกๆโทรมา เนี่ยก็เลยทำให้รู้ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่ครั้งนี้ที่โดนใช้มันเป็น เอ ไอ เอาเสียงของผู้นำประเทศมา โดยตอนแรกนะ ก็จะส่งคลิปเสียงมาก่อนเพื่อที่จะพูดคุยสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรแบบเนี้ย อยากร่วมทำงานกันไหม ทีนี้เธอก็เลยพิมพ์ตอบกลับไปโดยที่ไม่ได้ส่งเสียงนะ สักพักก็ได้หายไปโดยที่บอกว่าระบุว่าจะติดต่อกลับมาทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ หลังจากนั้นก็โทรกลับมาจริงๆครับ แต่ว่าโทรมาตอนห้าทุ่ม ซึ่งตอนนั้นน่ะ อุ๊งอิ๊งหลับไปแล้วก็เลยไม่ได้รับสาย ตอนนั้นอุ๊งอิ๊งก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทีนี้พอตื่นมาตอนเช้าเห็นว่าไม่ได้รับสายไงก็รู้สึกตกใจมาก ก็เลยส่งข้อความกลับไปบอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่าขอโทษนะที่ไม่ได้รับโทรศัพท์ แล้วทีนี้ก็นัดหมายว่าจะโทรหากี่โมงกี่โมง หลังจากนั้นน่ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ส่งคลิปใหม่ครั้งหนึ่งบอกว่าจะขอให้บริจาค ย้ำว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศในอาเซียนที่ยังไม่ได้บริจาคเลย ทีนี้อุ๊งอิ๊งก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามาเห็นบัญชีที่ส่งมาให้โอนเนี่ยมันเป็นเงินของบัญชีอีกประเทศหนึ่งครับ ก็เลยมั่นใจว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็เลยฝากให้นายประเสริฐที่เป็นรองนายกอะนะ แล้วก็เป็นรมวดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมให้ช่วยมาดูต่อ เพราะว่าการส่งมาแบบนี้มันเป็นแอปต่างประเทศมันไม่ใช่ไลน์ ไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถดูได้แค่ไหนนะกับแอปนี้ เกือบไปครับดีที่หลับก่อน ทีนี้ทางผู้สื่อข่าวเขาก็ถามว่าได้แจ้งไปถึงผู้นำประเทศนั้นหรือยังว่าเขาโดนแอบอ้างนะ ทีนี้อุ๊งอิ๊งบอกว่าเรื่องนี้มันมีรายละเอียดที่มันมากกว่านั้น ที่จริงไม่ใช่อยู่ๆว่าจะได้แบบว่า contact ติดต่อกับตัวเองได้เลย แต่มีอีกคนที่โดนหลอกมาก่อน แล้วคนก่อเหตุเนี่ยก็รู้ว่าคนที่โดนหลอกมี connection กับตัวเธอก็เลยติดต่อมา สรุปก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ contact มาจากคนอื่นอีกทอดหนึ่ง เพราะว่าหลอกมาหลายคนแล้วก็แจ็คพอตมาเจอที่เธอ ทีนี้อุ๊งอิ๊งก็เลยบอกว่าขอเตือนภัยประชาชนว่าบางทีนะที่มีการแอบอ้างให้ระวัง เพราะว่าเคยเจอในสมัยที่ทักษิณยังไม่กลับมาที่ประเทศไทย แต่ว่ามีคนส่งมาบอกว่าทักษิณแจกเงิน โดยมีเสียงของนายทักษิณพูดประกอบด้วยทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้รับบริจาคว่ามีเส้นหรือว่ารับเงินอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นอย่าให้ถูกหลอก ยืนยันว่าเธอน่ะไม่ได้ไปมีรับตังอะไรทั้งนั้นอย่าไปถูกหลอกเด็ดขาด เรื่องนี้ก็ทำให้เธอรู้สึกกังวลใจมาก เอาใหญ่เลยครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้หลอกไปทั่วเลยนะ แม้แต่อุ๊งอิ๊งก็ยังเกือบโดน นี่ถ้าโดนนี่มีฮาเลยนะเนี่ย แล้วก็ดูเหมือนว่าในวันเดียวกันนี้เรามั้งก็จะมีการอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ก็คือ Entertainment Complex เนี่ยแหละครับ โดยจะมีบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายด้วย เออ นายสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาเขาก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เลยว่า ถามตรงนายกอุ๊งอิ๊งแบบไม่ต้องหันไปถามพ่อ ลาว กัมพูชา เมียนมา ออกใบอนุญาตให้ทุนเทาเนี่ย มาเฟียไทย จีน มาเก๊า พนันออนไลน์ เปิดบ่อนคาสิโนมากมายนับสิบปี เศรษฐกิจมันดีจริงเหรอ แล้วเขารวยกันหรือยังที่เขาเปิดน่ะ เขารวยกี่โมง อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว สวัสดีครับ